มารู้จักกับโครงการการศึกษาและพัฒนาต้นแบบการจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะจากฐานข้อมูลทะเบียน หรือ Register-based census สำนักงานสถิติแห่งชาติได้มีการจัดทำสำมะโนและการสำรวจตัวอย่าง เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติพื้นฐานที่สำคัญของประเทศในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยทุกๆ สิบ ปีจะมีการจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลครั้งใหญ่ เพื่อนำมาใช้ในการวางแผน กำหนดนโยบายด้านประชากร สังคม และเศรษฐกิจของประเทศ การสำมะโนประชากรและเคหะ ถือเป็นโครงการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ ที่เกี่ยวกับลักษณะของประชากรทุกคน ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ แต่ด้วยสภาพสังคมเมืองในปัจจุบันที่ลักษณะความเป็นอยู่ของผู้คนได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากที่อยู่อาศัยในพื้นราบเป็นตึกสูง มีความหลากหลาย ซับซ้อน ทั้งยังหวงแหนความเป็นส่วนตัว จึงทำให้การสำมะโนและสำรวจแบบเดิมที่ต้องลงพื้นที่เก็บข้อมูลโดยตรงนั้นทำได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประกอบกับมาตรการเว้นระยะห่าง ก็ยิ่งทำให้การขอความร่วมมือจากประชาชน เพื่อสัมภาษณ์เก็บข้อมูลแบบ Face to Face นั้น ไม่ใช่วิธีหลักที่เหมาะสมอีกต่อไป สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้เร่งทำการศึกษา และพัฒนาการจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะด้วยรูปแบบใหม่ หรือ Register-based census โดยมีหัวใจสำคัญคือการเชื่อมโยงข้อมูลจากฐานทะเบียนของหน่วยงานต่างๆ ผสานกับเทคโนโลยีทางสถิติอันทันสมัย ในการวิเคราะห์และประมวลผลจากฐานข้อมูลดังกล่าว เพื่อช่วยลดข้อจำกัด และปรับเปลี่ยนวิธีการจัดทำสำมะโนในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เป็นไปตามแนวทางสากลของสหประชาชาติ โดยขณะนี้มีหลายประเทศที่ได้นำข้อมูลจากทะเบียนมาเป็นฐานในการจัดทำสำมะโนประชากร เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ลดภาระงาน และเพิ่มคุณภาพของข้อมูล พร้อมทั้งเป็นการยกระดับระบบงานด้านสถิติของประเทศ เพื่อตอบโจทย์สังคมยุคดิจิทัล ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ